แล้วเลือดเลือดกลับมารีที่ฐานได้สองทาง
แป๊บนึงโอ้ย
น้อยมาก
ตรงนี้ ตรงนี้ของดี ตรงนี้ของ
อุ้ยอุ้ยเกือบเลยไอ้เฟน ไอ้เฟน
เอา
มึงฆ่าเพื่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้ข้าวันเนี้ย ไอ้ตายเลย
มึงมีใบขับขี่ปะเนี่ย
ดูนี่นะจ๊ะอุ้ยเด็กเป็ดไอ้เด็กเป็ดอย่าพึ่งไอ้เด็กเป็ดไอ้เด็กเป็ด
ดูดิ ทำไม เฮ้ยเฮ้ยตัวนั้น หาเล่นนะไอ้เหี้ย
อะไรเพื่อน
ได้ยินเสียงสวรรค์ได้ยินเสียงสวรรค์
มึงได้ยินเสียงกูปะ ไม่ได้เสียงเออปะได้ยินปะ
เสียงอะไรวะ ทำไมเสียงใคร
มาเดี๋ยวผมให้เลือด เอ้ยใครวะเนี่ยอ่านี่โทร
ให้อะไรนะ
ให้เลือด
ใครให้อะไรนะ
ให้เลือด
ใครให้อะไรนะ
เดี๋ยวนะผมไม่ได้ทำแล้วผมไม่ได้ทำ
ไอ้เหี้ยโกเมด
โปรดย้อน เอ้า
ไอ้ควายมึงอีกก็ได้ไอ้เหี้ย
กู กูจะไม่ถือถุงเงินแล้วนะ เราไม่ได้ยังไม่ถือถุงเงินเลย
แค่ลงเฉยๆว่าติดช่องพี่เป็นโคตรเท่ เป็นมาเลเดอร์ด้วย
ไม่รู้
รถเข็น มึงจะสโลว์ทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้เป็นสายบานโล มันทาง
มึงอยู่
คุณดำ
ช่วย
เอาดำดันดำไป
ลบลบลบยี่บังครับพ่อ
ดีมากดีมาก
อะไร
โอ้ยมึงใครเนี่ยไอ้ควายไฟฟ้า
เชียเชีย
เดี๋ยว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 
ไอ้ซาวที่มันกดดันนี่มันคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
กูโดนกูโดนกูโดนจุ๊บ
สามสอง หนึ่ง
แล้วก็ยังหันมาหากูทำควายแล้วปล่อยควายอะ
ช่างแม่ง ช่างช่างมันช่างมัน
กูว่าไปเลย
ทำไมมันแตกรัวๆเลยเนี่ย
ก็มันไม่จบก็มันนอนคือมันต้องจับตั้งอ่ะถ้าพูดต้องจับ
ไอ้ควาย
ดีเด้เจ
ที่ราคากูก็บอกอยู่ว่าจับตากู อยู่
อย่ารีบ
ไอ้เหี้ยมึงมีหูไว้ทำไมเนี่ย
ไอ้
สมองไม่กั้นหูหรือไงวะไอ้เหี้ย
นึกว่ามันนึกว่ามันนอนแล้วมันมันจะอนุมันจะมันจะเสี่ยง
ก็เขาพูดอยู่ว่าอย่า
ก็บอกอยู่ว่าห้ามนอนไอ้ควาย
เสี่ยงโดน เดี๋ยวเออเดี๋ยว อย่าให้มันนอนนะก็เข้าใจว่าเดี๋ยวถ้ามันนอนมันจะเอาใส่ยาก แล้วมันพอมันนอนแล้วมันแตกเลย
ไม่มึง มึงฟังนะมึงฟังนะแม้คำว่าอย่าเอามันนอนไม่ว่ามันจะด้วยเหี้ยเหตุผลเหี้ยอะไรก็ตามมันก็คือห้ามไม่ไอ้เหี้ย
นึกว่ามันอนุมันนอนแล้วเดี๋ยวค่อยยกเออไม่รู้ว่ามันนอนแล้วมันแตก
ครับชิบหาย
ไอ้ช่วยด่าดิด่าด่ามัน
ไปนั่งดู
พี่จ๋า
ก่อนลงไลน์ดิ
ไลฟ์ย้อนหลังได้
กล่องจะแตก
ช่วย ช่วยด่ามันก่อนลงไลน์ดิ ด่าด่ามันก่อนมันลงไลน์ดิ
โง่ไอ้เหี้ยโง่จริงๆไอ้เหี้ย
เหมือนได้คอนเทนต์จัดเลยเนี่ย